นะครับผมเป็นแต่แซ่บบ่ครับเออ ผมจะลองชิมให้เบิ่งครับ นี่ครับผม มา ลองเบิ่งครับ เออ อืม อ่าครับผมพี่น้องครับนี่ผัดพริกแกงหมูครับมื้อนี้เนี่ย มา เครื่องหอมแล้วครับ หมูลงไป เปลี่ยนเมนูครับ เออ เป็นพริกแกงที่ซื้อมาครับผมเนี่ย มาหาตอนกก็จะมา กินข้าวปลาครับ
นี่กระสอบบ้างกระสอบนะเดี๋ยวบ้านน้อยก่อน
เดี๋ยวก็จะผัดหมูให้สุกเรียบร้อยแล้วครับ ผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวบ้านน้อยก่อนนะนี่กระสอบบ่พี่
มาครับผมพี่น้องครับ หลังจากเข้าผัดเป็นเซตซับเซตเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ กล่องมาเบิ่งครับ ผัดพริกแกงหมูครับมื้อนี้เปลี่ยนเมนูไปครับสะลงไปคือเก่าครับผมโอ้นะ นะ เออกินสามคนครับมาเฮ็ดจังไดกินเบิดเนี่ย ผัดพริกแกงหมูครับมื้อนี้ บ่แม่นเอาบุญเอาโรดมาเฮ็ดกับข้าวกินยามใดก็ได้ครับ ผมพี่น้อง เออนะ นะ
การใส่เมาอ่ะพี่น้องเอ้ย
เอเล่คือเก่าครับผมพี่น้องนี่
อันไหนกำขาอยู่มัน เมาแล้ว
<laughs> เห็นไหมครับ มากินข้าวนำกันครับผมพี่น้องครับ อ่าครับผมพี่น้องครับ หลังจาก เฮาสะลงกระมังครับ <laughs> สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเบิ่งนะครับ ผมเป็นแต่แซ่บบ่ครับเออ ผมจะลองชิมให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็บรรเลงกันแล้วเปลี่ยนเมนูไปครับ ผม นี่ ผัดพริกแกงหมูครับ นี่มาลองเบิ่งครับ นี่ครับผม มา ลองเบิ่งครับ เออ อืม
ไอ้ทุกก่อน
ครับคือเก่าครับ กินอยู่ในป่าครับ
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยจังคู่ล่ะ
อยู่บ้านสวนครับแซ่บคือเก่าครับจานไส้จะลองซิมเบิ่งครับ ปั๊บอืมกับข้าวเจ้าครับมาเนี่ย จึก กึบ โอ้ลมก็เย็นกันดีขนาดน้อยเนาะ เออคนก็ตึงขนาดว่า
เมาเลยพี่น้องไงเบิดสองขวดหน่อย โอ้โหโน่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  เอาอันนี้ใส่ใบหนึ่งเออ
ทำยังไงครับทำยังไงนะ
อ่าจานพ่นครับผม จึก
อืม
แซ่บคือเก่าเนาะ
ทำยังไง
เออกินอยู่ในป่าครับผมพี่น้อง ฮ้อน <laughs> นี่ครับผมกับบรรยากาศครับพี่น้อง
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะไปต่อนกคือเก่าครับมาพี่น้องครับผมกินข้าวนำกันครับนี่ แซ่บๆครับบาดนี้